หวานใจคนใหม่ดีกรีนายตำรวจใหญ่เปิดบ้านใหม่อรอุมา สิทธิรักษ์ก้มเก็บทุเรียนทุกวันหลังลาทีมชาติ อรอุมา สิทธิรักษ์มือตบหัวเสาแห่งทีมชาติไทยได้สร้างบ้านให้พ่อแม่ที่บ้านเกิด อีกหนึ่งความฝันที่เธอทำได้สำเร็จส่องบ้านของอรอุมา สิทธิรักษ์นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่เธอได้โพสต์ลงอินสตาแกรมพร้อมข้อความ เพราะบ้านคือจุดเริ่มต้นของความสุขในครอบครัว ฝันที่เป็นจริงและแล้ววันนี้ก็มาถึงสักที สิ่งที่อยากทำมาตลอดคือสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่ดีใจที่ตามฝันได้สำเร็จ โดยเธอได้สร้างบ้านหลังนี้ให้พ่อแม่ที่สุราษฎร์ธานีซึ่งเป็นบ้านเกิดของเธอ แต่ละมุมภายในบ้านมีความงดงามและน่าอยู่มากๆ เชื่อเหลือเกินว่าแฟนกีฬาบ้านเราน้อยคนนักที่จะไม่มีใครไม่รู้จักอรอุมา สิทธิรักษ์ นักวอลเลย์บอลสาวทีมชาติไทยสังกัดเดมอนฟู้ดวีซีสโมสรในศึกลูกยางไทยลีก ด้วยฝีมือและความตั้งใจฝึกซ้อมทำให้เธอสามารถอยู่ในวงการมาอย่างยาวนานกว่า 15 ปี โดยเธอติดทีมชาติชุดใหญ่ครั้งแรก ในการแข่งขันเอเชียนเกม 2006 ที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์ซึ่งในปัจจุบันเธอก็ยังคงเป็นกำลังหลักในนามทีมชาติเหมือนเดิม รวมถึงได้รับการยกย่องให้เป็น1ใน 6 เซียนแห่งตำนานวอลเลย์บอลไทย นักตบสาวไทย ถือเป็นหนึ่งในนักกีฬาที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในเส้นทางอาชีพด้วยการกวาดแชมป์ต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นในระดับสโมสรหรือในนามทีมชาตินอกจากนี้ยังเคยเดินทางไปเล่นในลีกต่างประเทศมาแล้วทั้งตุรกี เวียดนาม สวิตเซอร์แลนด์ รัสเซีย อาเซอร์ไบจาน และญี่ปุ่น นอกเหนือจากแบบอย่างความเป็นมืออาชีพในสนาม ที่ทำให้ใครหลายคนได้เห็นแล้ว อีกบทบาทหน้าที่ของเธอที่ต้องชื่นชมก็คือ การเป็นลูกที่กตัญญูต่อครอบครัวในการเก็บเงินสร้างบ้านให้กับครอบครัวของเธอ ได้อยู่อย่างสุขสบายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งย้อนไปเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา เธอสามารถทำความฝันได้สำเร็จ ด้วยการสร้างบ้านให้ครอบครัวได้อยู่อย่างสุขสบายที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถือเป็นอีกหนึ่งความสำเร็จในชีวิตของเธอ เพราะบ้านคือจุดเริ่มต้นของความสุขในครอบครัว ฝันที่เป็นจริงบ้านสิทธิรักษ์และแล้ววันนี้ก็มาถึงสักทีสิ่งที่อยากทำมาตลอดคือสร้างบ้านให้พ่อกับแม่อยู่ ดีใจทำตามฝันได้สำเร็จนักตบลูกยางสาวเผยสำหรับบ้านหลังนี้ถือเป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของเธอที่สู้มาทั้งชีวิตกว่าจะมีวันนี้ ด้วยพื้นที่ใช้สอยรวม 245 ตารางเมตรขนาด 4 ห้องนอน ใช้งบในการก่อสร้างประมาณ 3.5 ล้านบาท